สวัสดีครับญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้นะครับผมจะพา ท่านผู้ชมไป ดูบรรยากาศการขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดจากแม่ตะเคียนทองที่บ้านโคกประจิกตำบลปรืออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์มีชาวบ้านไปพบที่ลำห้วยของหมู่บ้านนะครับเลยใช้รถแมคโครขุดขึ้นมานะครับบรรยากาศเป็นยังไงนั้นไปชมบรรยากาศกันครับที่บ้านโคกจิกนะครับตำบลปรือ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับช่วงกลางวันนั้นนะครับมีชาวบ้านพอทราบข่าวว่าเจอขุดพบ แม่ตะเคียนทองก็มีชาวบ้านหลั่งไหลกันมานะ หลั่งไหลกันมาดู ต้นตะเคียนทองที่ขุดพบนะครับซึ่งมีความยาวเนี่ยยาวมากเลยทีเดียวคาดว่าจะมีอายุกว่า100 ปีนะครับ บรรยากาศเนี่ยก็เป็นไปอย่างคึกคักโอ้โห คน ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับ มาจอดกันทั้งสองฟากถนนเต็มยาวเหยียดเป็นกิโลนะครับก็มีชาวบ้าน รอที่จะไปขอโชคขอลาภนะครับ ขอเลขเด็ดจากแม่ตะเคียนทองที่ขุดพบขึ้นมาได้แต่ว่าระหว่างที่รอนั้นนะครับซึ่งมีชาวบ้านมารอการรอเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่ของ ตำบลนะครับใช้รถฉีด น้ำล้างดินที่ เกาะ กับต้นตะเคียนอยู่ให้ออกไปจนหมดนะครับให้สะอาดว่างั้นเถอะ หลายคนก็นำธูปเทียน มาจากที่บ้านคุณอย่างเช่นคุณยายคนนี้นะครับ
ยายนี่เตรียมพร้อมหมดเลยครับมีทั้งธูป
ก็นำธูปเทียนมาจากที่บ้านนั่งรอนะนั่งรอเพื่อที่จะกราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพรจากแม่ตะเคียนทองที่ขุดพบระหว่างที่รอก็
เนี่ยดูมีทั้งธูปเทียน ยายแกเตรียมพร้อมมานานหรือยังยาย
ใจจดใจจ่อนะครับหลายคนก็มองเห็นนะครับมองเห็นตัวเลขเดี๋ยวไปดูบรรยากาศหรือไปฟังเสียงกันดูว่าใครที่ บางท่านบางคนเห็นตัวเลขบ้างนะครับ
ว่าให้เลข2
120
120แล้วก็เลข
320
320แล้วก็เลข40โอเคครับ
0
ก็ทักทายเข้ามาได้ครับคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ขณะนี้ผม เกาะติดสถานการณ์คุณยายรับโทรศัพท์ลูกว่าได้เลขอะไร ได้เลขอะไรยาย
58
58นะ วันแรกๆก็เห็นตัวนี้เลย
จ้าวันแรกๆจ้า เขาว่างี้แหละ
อ๋อ
ใช่เลย
ครับผม
หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ทำความสะอาดแม่ตะเคียนทองแล้วนะครับก็เปิดโอกาสให้ ชาวบ้านเข้าไปกราบไหว้ขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดแล้วครับหลายคนก็ได้เลขเด็ดกันนะครับ ในส่วนของคนที่ชื่นชอบตัวเลขหรือว่าคนที่ ชอบเสี่ยงโชคลาภนะครับ ก็นำธูปเทียนดอกไม้แล้วก็ นำผ้าสามสีมาผูกมาถวายแม่ตะเคียนทองด้วยนะครับอย่าง
นี่ครับ
สิ่งหนึ่งนะครับที่ตามมาก็คือ
เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับผมให้ท่านดู
พ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่แล้วครับก็มาขายโหแผงนี่เยอะมากหลายคนได้เลขก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะครับ
ให้โชคให้ลาภ
บางคนก็ได้ตัวเลขก็ซื้อเลยบางคนก็หาซื้อไม่ได้นะครับเป็นเรื่องปกตินะฮะ แล้วบางคนบางเจ้าที่ขายลอตเตอรี่พ่อค้าแม่ค้านะที่ขายลอตเตอรี่ก็อยากได้เลขเด็ดเช่นเดียวกันก็ไปส่องไปลูบไปคำไปขอนะได้
นี่นะครับก็คือ แต่ละแผงแต่ละเจ้านะครับมารุมมาตุ้มเลยนะครับตอนนี้
เลขเด็ดกันไป แต่ว่าบางคนที่ยังไม่ได้เนี่ยก็รอไปซื้อลอตเตอรี่เจ้าอื่นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในเหตุการณ์ครั้งนี้ก็มีประชาชนนับร้อยนะฮะนับร้อยไปมุงดูกันเยอะเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงชาวบ้านว่าได้เลขอะไรกันบ้างนะครับ
รอคอยมาตั้งแต่กลางวันเป็นต้นมานะครับมาขอโชคขอ ลาภนะครับ ขอพรขออะไรครับตาม ความเชื่อของชาวบ้านนะครับว่าต้นตะเคียนตรงนี้จะให้โชคให้ลาภนะครับ ก็ต่างคนต่างนะครับลูบคลำนะครับแล้ว ตอนนี้ก็ชาวบ้าน คนก็มารุมมาตุ้มอยู่นะครับขอโชคขอลาภกันนะครับแล้วแต่ บุญวาสนาของแต่ละคนนะครับ แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนนะครับ เจอไหมครับคุณพี่อย่างคุณพี่คนนี้ท่านก็ขมุกขม้นนะครับในการที่จะ ส่องนะครับ เอาแป้งมาลูบมาคลำนะครับ ก็แล้วแต่บุญวาสนาแต่ละคนเนาะ
ค่ะ จ้า
บางคนก็เห็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็ สิ่งพวกนี้ก็ เราก็ไม่ได้ลบหลู่นะครับเราก็ไม่ได้อะไรครับ
ใช่ ให้ใจสุขภาพแข็งแรงก็โอเคแล้วจ้า
ใช่ครับบางคนก็ภาวนาขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ขึ้นจากน้ำล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ล้างเสร็จเรียบร้อยก็เปิดให้ประชาชนพี่น้อง ทั่วไปลงมาขอโชคขอลาภเนาะ
จ้า
ตามความเชื่อนะครับ
มันคล้ายๆนะ
คล้ายๆอะไรครับ
เลี้ยงมือเนี่ย เลข2กับเลข7มันเหมือนกันนะ
ไหนเลข2กับเลข7อยู่ตรงไหน
สี่มึงนุ่มอยู่
อ่ะเจ๋วสี่เบิ้ง
สี่เบิ้ง
จังไหนนั่น
สี่จังไหนบ่เป็น
นี่9นี่2เนี่ย
เลข9
เลข2
นี่เลข9นี่เลข2ชัดคันนี้มาไล่นี่ที่เป็น7
อันนี้คือสวนรากเนาะ โมไปนา810
เต้นู่นเขาแก้กี่เคยไหม
อ๋อเฮียเมื่อกี้เขาซื้อ810
810
เห็น
เฮียเขาเห็นซื้อ810
เฮียเขาเห็นเฮียคนบ้านไหนครับ
ลอตเตอรี่เลยใช่ไหม
แกซื้อไป
ไหนมีเขาก็ซื้อเอา
เขาซื้อ500เลยเนาะ
จ้ะเพียงได้มีเขาก็ซื้อเอา
810
810
จ้ะ
อ่ะเขาถ่ายรูปแล้วก็เห็นเลข001ค่ะ
001
จ้ะ
ตรงกับเลขไมโครไหม120
มันก็ไม่ตรงไอ้120
มีการไปกินข้าวกินปลากันหรือยังครับ
ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับถ้าหากว่าท่านใดเห็นเลขอะไรแล้วคอมเมนต์ด้านล่างนะครับว่าท่านเห็นอะไรเผื่อมีโชคมีลาภ ในส่วนของเนี่ยนะฮะ
คนนี้ท่านก็ขมุกขม้นนะครับ
โอ้โห เห็นเลขอะไรเนาะ เนี่ย
นะครับ
อย่างเช่นเจ้านี้นะครับไม่ได้เลขอะไรแต่สังเกตอยู่ด้านซ้ายนะด้านซ้ายมือนะครับจะมีตัวเลขเหมือนจะเป็นเลข80หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะนี่เดี๋ยวผม ทำให้เนี่ยตรงเนี้ยตรงข้างๆซ้ายมือนะฮะตรงผ้าเนี่ยเหมือนจะมีสีขาวเหมือนกับ80อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับใครเห็นตัวอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าบางคน ก็เห็นก็เดินหนีไม่บอกใครนะเพราะบางคนเนี่ยถือว่า บอกต่อแล้วเลขอาจจะเคลื่อนนะครับหลายคนก็ได้เลขมาขอแล้วก็ได้เลขกันไปแต่บางคนเนี่ย แต่บางคนนะครับไม่ได้ตัวเลขเลยนะครับก็อธิษฐาน ให้ไปให้แม่ตะเคียนไปเข้าฝันเผื่อ ได้ตัวเลข นำไปเสี่ยงโชคนะครับซื้อลอตเตอรี่ ใน งวดวันที่ 16 มิถุนาที่จะถึงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารข้อมูล ดีๆจากเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ว่าให้เลข2
120
120แล้วก็เลข
320
320แล้วก็เลข40โอเคครับ ก็ทักทายเข้ามาได้ครับคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ขณะนี้ผม เกาะติดสถานการณ์คุณยายรับโทรศัพท์ลูกว่าได้เลขอะไร ได้เลขอะไรยาย
58
58นะ วันแรกๆก็เห็นตัวนี้เลย
จ้า ว่างี้แหละ
ครับผม
มันคล้ายๆนะ
คล้ายๆอะไรครับ
เนี่ยมือเนี่ย เลข2กับเลข7มันเหมือนกันนะ
ไหนเลข2กับเลข7อยู่ตรงไหน
สี่มึงอยู่เจ๋วสี่เบิ้ง
สี่เบิ้ง
จังไหนนั่น
สี่จังไหนบ่เป็น
นี่เก้านี่สองเนี่ย
เลข9
เลข2นี่เลข9นี่เลข2ชัดคันนี้มาไล่นี่ที่เป็น7
โมไปนา810
เต้นู่นเขาแก้กี่เคยไหม
อ๋อเฮียเมื่อกี้เขาซื้อ810
810
เห็น
เฮียเขาเห็นได้ซื้อ810
เฮียเขาเห็นเฮียคนบ้านไหนครับ
ลอตเตอรี่เลยใช่ไหม
แกซื้อไป
ไหนมีเขาก็ซื้อเอา
เขาซื้อ500เลยเนาะ
จ้ะเพียงได้มีเขาก็ซื้อเอา
810
810
อ่ะเขาถ่ายรูปแล้วก็เห็นเลข001ค่ะ
001
จ้ะ
ตรงกับเลขแมคโครไหม120
มันก็ไม่ตรงไอ้120
มีการไปกินข้าวกินปลากันหรือยังครับ